ครับ
สวัสดีปู่นาคครับผมเนาะ
ครับ
ให้โอกาสมานั่ง
อ่า
ภาวนาอยู่พี่
ครับ
อื
นอนอยู่พี่ภาวนาอยู่พี่
ม
อย่างว่ามื้อนั้นติดธุระ
ติดธุระครับ
บ่
เออ
ผม
เลยบ่ได้มา
บ่
อืม
เข้าไปหาอยู่ในพุนละ
เอออยู่ในอัน
ร้านทำบ่
ร้านถ้ำ
ร้านถ้ำบ่อยู่เมื่อ
โอ้มาอยู่พี่มั้ง
อืมครับ
อ่า
ที่มีอยู่สองหม่องนี่คือบ่ไปใส่ก็คือสิไม่แปมพระศีลภาวนาอยู่พี่
เออ
ครับผม
เพราะว่า อยู่นี่มันอยู่บ้านมันก็จังซั่นล่ะปล่อยบุญไหว้เขาไป
อืม
จากลูกจากเต้าเขาดูแลเขาไปเฮ็ดไว้เขาแล้ว
อืมครับ
ครับ
ให้เขาดูแลไปเฮาก็มาจำศีลภาวนาสร้างวัดสร้างว่าไปบำเพ็ญเพียรไปื
อ
เอาแก่มาแล้วมันมีอยู่ส่ำนั้นน่ะ
ม
เออเพราะว่าตั้งจิตอธิษฐานไว้แล้วว่า
อืม
ตั้งจิตอธิษฐานไว้แล้วว่าสิสร้างซอยเพิ่น
ติ เออ
เพิ่นก็จะมอบบุญใหญ่ให้เฮ็ดทั้งประตูโค้ง
โอ
อื้ ม
รับซอยเบิดบัดนี้เอาก็เฮ็ดจังได๋ล่ะปู่นาคมีแต่ตัวกับหัวใจ
อ่า อ
เออครับผมอืม
ืม
อาศัย FC แฟนช่อง
อืม
อาศัยเทพภูมิเทวดาทั้งหลาย
อืม
ภูมิวัดภูมิว่าพ่อได้ซอยอันเพิ่นอยากสร้างอีหลีเพิ่นก็ต้องซอยพ่อปู่นาค
ครับ
ครับผม
อยากสร้างอีหลีก็ต้องซอยพ่อปู่นาคเท่านั้นล่ะเด้อ
อืม
อืม
วันนี้มาเอาเลขใหญ่เนาะ
ครับผม
อ่า
มาเอาเลขใหญ่งวดวันที่
มาตาม
เออ
16 เนาะแนวทางวันที่16ของพ่อปู่นาค
แนวทาง ครับผม
พ่อปู่นาคปล่อยไปแล้ว
โอ
โอ้
้
เมื่อนั้นมาลงโซเมื่อนั้นก่อนสิลงทรงนั่นน่ะ
อ่า
เออ
มีปู่เพิ่นมาหลอนเข่าก่อน
อืม
โอ้โห
ห่วย
ว่าจนบ่ฮู้สึกโตเลย
โอ้
โอ
ปู่เพิ่นมาหลอนเข่าก่อนมาเกิดว่าทำบัดเย็นอยู่เนาะ
้ ครับ
อืม
ลูกศิษย์เขาก็ถามมาแล้วมันก็เป้าเอาย่างแง่ย่างจัง เจ้าผู้ซ้อมมาตะพระธาตุกลางน้ำพุ่นน่ะ
อืม โอ้โห
เมื่อหน้ามาน่ะเพิ่นบอกเลยแล้วก็จะลงไปกราบคารวะเพิ่นอยู่พระธาตุกลางน้ำดอนแก้วดอนโพดอนหยังเขาอยู่พุ่นอ้ยู่กลางน้ำพุ่นน่ะ
โอ ครับ
ครับ
เพิ่นบอกเพิ่นเน้นล่างตัวเดียวว่าเน้นล่าง75
โอ้
โอ้
เน้นล่าง 75เมื่อนั้นพระกุมารน้อยมาบอกอีกกุมารอยู่นี่ล่ะ
อืม โอ้
ให้คอหอยคอแขนน้ำแน่เด้อเอาเลข84ใส่น้ำแน่ว่าซั่นว่านั่นน่ะ
โอ้โถ
อืม
กุมารน้อยก็อยากดังคือกัน
กุมารน้อยก็อยากดัง
อืม
มาท่านี้เลขลงทรงมื้อนั้นเนาะพ่อไหวบ่ได้มาเนาะ
ครับ
ครับผม
ครับ
เลขลงทรงมื้อนั้น อีพ่อเพิ่นให้762นะ
โอ้
อืม
เพิ่นให้762เพิ่นย้ำไผสิว่าตัวเก่าก็สร้างนะลูกว่าซั่นว่านะ
โอ้
อืม
762ว่าซั่นว่านะ
อืม
อาลาเบิดทั้งมวลของผู้นาคก็มีส่ำนั้นน่ะ
อืม
แม่นหยังมาเพิ่นว่า
อืม
ฮะ
ฮะ
เพิ่นว่าหยังมาเจ็ดมาหรือหกมาหรือสองโอ้เจ็ดมา
7 มา 7มาก่อน
เอาสังเกตเด้อพี่น้องเด้อตัวใดมาออกแน่
โอ้ ครับ อืม เออ
อ่า
ตัวไหนมาก่อน
7 มาแล้ว7มาแล้วเพิ่นว่าซั่นเนี่ย
โอ้
โอ
เออ้
ครับ
เพิ่นว่าเจ็ดมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
จับใส่เอาอยู่ในหัน
พี่น้องจับแซว
เออ
ระวังนี่ละ
อืม
762
เออ
762
ครับ
เอามาก่อนน่ะอีพ่อน่ะคันรับมาลักษณะแบบนั้นน่ะพ่อไหว
เออโอ้ครับ
เลขที่เพิ่นบอกว่า75เลขล่างน่ะมันบ่พลาดเลยดิ
เออ โอ้
โอ้ 75
คือทุกเที่ยวเลย
อืม
มันบ่พลาดเลยดิว่าต่อไปเลขที่เพิ่นให้มาก่อนน่ะ
เออ
ก็เลยว่าเอาเป็นบุญบารมีให้ได้สร้างในบอก FC บอกซะนี่บ่ได้บอกหน้ากระดาษ A4 ดอก
ครับ
<laughs> อื
เอา สามตัวหางเดียว
ม
สามตัวหางเดียว
สองตัวก็หางเดียว
อ่า
สามตัวกับมีซ้ำนั่นแหละมี 57กับ 48 ว่ามีกุมารทองหอยท้ายที่จริงจะ
แต่ว่ามีกุมารทองหอยท้ายมานำ
อืม
ปล่อยซ้ำนั่นเด้
ครับ
แต่ว่ากุมารทองมาขอหอยท้ายหอยแขนน้ำแน่อีพ่อว่าซั่นว่าเอาเลข
ครับ
เออ
84น้ำแน่ว่าซั่นว่า
โอ้
อื
อืม
มาบอกกันนะ
ม
อืม
แต่มันก็อัศจรรย์ใจเยอะเด้อัน มากุมารเล่นอยู่นี่ยังบ่แล้วยังไปเล่นเข้าร้านอยู่ผู้อยู่ร้านทำพุ่นน่ะ
โอ้โห
โอ
บัก้น้อยๆน่ะบักน้อยๆนู้จักหยังนี้
อืม
เล่นไปเล่นมาเล่นไปเล่นมาน่ะเปิ้นพวกยามันเขาบอกแล้วว่าซั่นว่านั่น
อืม
เออ
เขาบอกตัวไหนล่ะลูกเขาบอก48ว่าซั่นว่านั่น
อื
เออ
ม
วันนี้เล่นไปแล้วเขาบอกจริงๆนะย่าเขาบอก48ล่างพะนะว่า
เออ
ว้าย
อืม
อืม
ทางนี้พอบอก84มึงพุ่มไปบอกคนคุณ48มึงเอาจะได้บอกกุมารน้อย
เอ
อ่า อ
อื
ทั้งนั้นก็เฮ้จนรถว่าเลขตัวเดียวกันนะ
ม
เออ
เพราะว่า
ครับผม
ก็เลยว่าเอาหามันเปลี่ยนไปได้ยังก็เปลี่ยนไปได้เบิ้ลลาก็เลยว่าจังซี่
อืม
แม่นครับ
ให้พี่น้องว่าพิจารณาเอาเด้อ
อืม
สิ่งที่พ่อปู่นาคได้มาล้วนแล้วตั้งแต่เทพพรหมเทวดา
อืม
กุมารหนอกกุมารน้อยมาให้ทั้งนั้นพ่อปู่นาคปากบ่เป็น
เออ
คันเพิ่นบ่ให้ปู่นาคก็เว้าบ่ได้
ครับ
นะหามันสิไปถือเลขผู้ใดก็ต้องขอกราบประทานอภัยพ่อปู่นาคบ่ได้สามารถเนรมิตได้
เออ
อ่า
เวลาเพิ่นลงทรง
ครับผม
แล้วแต่เพิ่น
อืม
อ
เพราะฉะนั้นไปพิจารณาเอา
ื ม
ครับ
อืม
มันก็มีโอกาสตัวเลขมันก็คือกันหมดทุกตัวเนาะ
ตัวเรียกมันก็คือกันเบิด
เออ มันอาจจะไปตรงกับไฟกับบ่รู้นำละตรงนั้นนะ
บ่รู้คือกันเด้อพี่น้องเพราะ
ก็ไม่รู้แหละ
อยู่คนละหม่องละบ่อนไหม
ว่าเป็นหยัง
อืม
แต่สำหรับของพ่อปู่นาคแล้วไม่เคยเอาเลขใครมาปล่อยของตัวเอง
ครับ ครับผม
อืม
อยู่มานี่พี่น้องพ้องไปผมจะเบิดพ่อปู่นาคไม่เคยเอาเลขใครมาปล่อย
ครับ
นะยกเว้นมีแต่คนจะเอาเลขของพ่อปู่นาคไปปล่อย
อืม
อืม
อ่า
เอาคือว่าเมื่อนั้นไปกรุงเทพสิปู่
ไปกรุงเทพ
โอ้ ได้รถคันใหม่มาตีให้ยังไง
ลูกศิษย์ลูกหาซื้อรถถวายเงินเขาก็บ่พอดอก
โอ
โอ
เจ้าของ
้
้
ก็ได้ตืมใส่เอา
อ
อืมื
ม
ลูกศิษย์ลูกหาน่ะซื้อรถเบนซ์ให้
อืมอืม
โอ้
ตั้งใจสิไปเอาคันนึง
ครับผม
ไปแล้วไปย่านขี่มันบ่ฮอดบ้าน
<laughs> ว้ายสิว่าไอ้สัตว์เดี๋ยวนี้ปู
เออ เออ
รถเบนซ์รุ่นเก่าเนาะ
โอ
แต่ว่ามัน้ส่งคันสีที่พอไหว
อ่า
เออ
ตัดสินใจของกูเอาดอกสูว่าซั่นกูย้ำขี่บ่ฮอดบ้านเลยไปเห็นอีกคันนึงก็เลยได้ตืมเงินใส่เอา
โอ
โอ้
ก็เลย้ได้มาจอดอยู่หั่นละนั่นนะ
อื
อืมครับผม
ม
จอดอยู่หั่นละพอได้ขี่ไปขี่มา
เออ
ทะเบียนยังล่ะปู
ทะเบียนมัน470
โอ้
ทะเบียน470
เอา
ว้าย
เบิ่งเมื่อกี้คือ074
เอาโทษ
ฮะ
470
470บ่
โอ
โอ้ 470เนาะสันดานแสดงโอ้เออ
้ เอาทะเบียนรถใหม่เลยพี่น้องเด้อ 470ครับผม
470โอ
อ่า
้
จูบเจ้าบ่ล่ะเออ
เออ เอาจูบเจ้าท่านแล้ว
โอ้ เอาทะเบียนรถใหม่เนาะพี่น้องเนาะของ
เออ เออ
ทะเบียน
ครับผม
ปู่นาค
รถไหมผู้ใดสิมาก็ไปจัดไปเอา
เออ เออ
อ่า
เพราะว่าปู่นาคได้มาจังสั้น
ครับผม
เออ
ที่จริงนะลงไปตั้งใจสิไปเอาทะเบียนอีกรถคันหนึ่งพอได้มาอีกคันหนึ่ง
โอ้
เอาเพิ่นอยากมาอยู่นำเนาะ
บัดได้มาอีกคนละขั้น โอ้โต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 สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อ่าเพิ่นอยากมาอยู่
กันพากันกินข้าวอยู่ได้เนาะช่วงนี้เนาะลืม
อ่า
เออ
เที่ยงลืมเทืองไป
อืม
โอ้
เออ
อ่า
ยลืมเที่ยงลืมเทิงไป
เอา
ครับผม
ก็ประมาณนี้เนาะ
อันนี้
ครับ
คือแนวเลขใหญ่เด้อนี่เด้อเอา
อืม เอา
ให้พี่น้องพ้องไปเบิ่งเอาอันนี้คือเลขใหญ่
อืมอืม
อ่า
อ่า
งวด
ของพ่อปู่นาคเด้อ
ครับผมงวดประจำวันที่16
16 สิงหาคม 2568มื้ออื่นนี่ละ
อ่
ครับผม
เด็กไงเด้อพี่น้องเด้อ
า
ฟ้าสีห้องเสียงกล่องสีแรงงัวบ่
เออ
อ่า
แคปเอาเด้อจดเอาแคปเอาเด้อ
พี่น้องแอดมินเขียน
ยืนยันแล้วเด้อ
ครับ
เจ็ดมาเอาเจ็ดนำหน้าเลย
เออ
เขียนนำน่ะ
เออ
อ่า
เจ็ดมาเจ็ดมาแล้วเจ็ดมาแล้วอีพ่อว่า
อ่าเพิ่นว่าเจ็ดมาเพราะว่ามาสุด
เพิ่นมาจังไหนมาจังนั้นนี่เนาะ
ครับผมมา
เออ
เพราะว่ามา
ตลอด
ได้ก็เอาเนี่ย
เพิ่นวางสิทุกงวดทุกงวดทุกงวดเลยพี่น้อง
สังเกตได้ว่าตัวใดมาเนี่ยมาแท้
น่าแท้ๆเพียงแต่แค่ว่าจะเป็นเจ็ดอะไร
อ่า อ่า
ครับผม
อาจจะเป็น76หรือ
อืม อ่า
อ่า
75
เออ
อาจจะเป็น 76หรือ75พี่น้องก็ไปพิจารณาซ่อมมึงเอา
มีสิทธิ์ ผมบ่เป็น
อื
พี่น้อง
ม อ่า
เมื่อนี้ก็ดีใจเด้ออีพ่อ
เออ
อืม
ไหวกับพี่พ่อมหาเฮงมาเล่นน้ำ
ครับผม
ครับผม
นี่ก็อยู่น้ำลูกน้ำเต้านี่แหละ3-4ช่องอยู่น้ำกันนี่แหละ
อื ม
โดยเฉพาะช่องแง่เก้แง่ผู้นี้มาช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคนไหนเจ๊ตู้พารวย
อ่าเจ็ดตัวมาพอดี
ครับผม
อ่า
เจ๊ตู้มาพอดี
เอาที่รถซาอะไรก็แซงหาตัว
ช่องทั้งหมดก็
จะพากันขี่ซา
อันนั้นจอดอัน
ขอบคุณช่วยหัวเมงนะ
จอดซื้อก๋วยเตี๋ยวที่พ่อไหวเห็นรถพ่อไหวเรียนไกลน่ะ
บ่าวไส้พรพารวยสุพารวยสาวอ้อพามวน
เออ ครับผมนะ
ถอยหลังตำเทียนเด้อ
อืม
ครับผมแคปหน้าจอไว้ครับ FC ครับผม
อันนี้ปล่อยเลขใหญ่ก่อนนะนี่เด้อ
เอาเลขไงแล้วพอ
ครับผม
อันนี้เลขใหญ่
ลูกตั้งเลขไงเลยเนี่ย
ไว้ครับ FC ครับ
อืม
นี่เลขใหญ่
สวัสดีพ่อมหาเฮงค่ะ
อืมครับผมสวัสดีครับ
พ่อสวัยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
โค้งสุดท้ายก็ว่าได้
อืม
อ่า
ค่ะเอา
เพราะว่าคือสิบ่มีผู้ใดไม่เพราะว่ามื้อแลงพยายามสิบ่นอน
เออ
อ่า
คันนอนก็สิแม่นนอนขอนสิแจ้ง
เออ
ครับผม
ตื่นขึ้นมาก็มันลูกมาปลุกแล้วเมื่อคืนนี่ย่างอยู่ว่าซั่น
อื
โอ้
ลูกมาปลุกเอา
ม อ่า
หน้าจอเอาไว้ครับ
เอา
แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ
FC ครับผม
อืม
อันนี้เลขกุมารคอหอยคอแขน
ครับ
ค่ะ
อืม
อันนี้เลขเพิ่นมาแบบด่วนๆมาประทับทรงบอกเจ็ดหาล่างตัวเดียว
โอ้
อืม
ส่วนนี้คือเลขผู้พ่อผู้นาคประทับทรงเอาเจ็ดมาแล้วเจ็ดมาแล้ว762
ครับผม
พี่น้องฟ้องไปหาหยิบเดินลอตเตอรี่เอาไว้เด้อพี่น้องเด้อ
อืม อืม
สิหาท่านนี่ดอกคำผู้อยู่ ข้างมัน
อื
<laughs> ผู้อยู่ทางนอกมันหาบ่ได้แล้ว
ม อืม
ครับ
หาบ่ได้แล้วเด้อพี่น้องเด้อฮะ
นะครับผม
วันนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เด้อเอาขอบบุญขอบคุณอีพ่อ
อ่าครับผม
ครับผม
แม่ต้องไปทางไหนสิได้ปล่อยเล่าพัฒนาต่อได้บาดเนี่ย
ตอนที่ครับผมอ้าว
ครับผม อ้าว
เอาวัน